เป็นครั้งแรกนะครับ นี่นะครับผม ยัง สวัสดีครับพวกผมช่องการเกษตรนะครับผม วันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ มาเตรียมแปลงเมลอนนะครับ นี่ นะครับ ก็จะเอาปุ๋ย โรยเข้าไปอีกชั้นหนึ่งนะครับ แล้วก็ฉีดพ่นด้วยไตรโคเดอร์มานะครับ เพื่อทำการฆ่าเชื้อรานะครับ ราที่เป็นสาเหตุของ โรคเมลอนนะครับผม นี่ก็เหมือนเดิมนะครับ ลูกมือผมขยันมากเลยครับ มาลิ้นห้อยเลยนะครับสาว เร็วลูกไปมาต่อ นี่นะครับ โรยปุ๋ยเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะทำการไถกลบอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ยกร่อง ทำการปลูกได้เลยนะครับ ก็ทีนี้ก็รถไถของเราก็ สตาร์ทไม่ติดนะครับ ก็ต้องเอาไปซ่อมนะครับผม นี่ครับ นี่ครับที่หมุนมือสตาร์ทแตกนะครับ ก็ต้องเอาไปซ่อมใหม่นะครับ ซื้อมา ไม่ค่อยได้ใช้นะครับผม รู้สึกว่าเครื่องจะไม่ค่อยมีแรงนะครับ เต่า นะครับ พยายามลากห่วงยางมานะครับ แต่ก่อนอยู่ตรงนู้นนะครับผม นี่นะครับ ก็ลากมาตรงนี้นะครับ ขยันมากเลย ไม่ได้ลูก ดูครับ ดูครับพี่แซมอยู่ด้านหลังนะครับ นี่ครับผม บรรยากาศก็ค่อนข้างเงียบเหงานะครับ ข้างหน้าของเราก็จะเป็นคลองธรรมชาติครับ ต่อสู้เพื่อไก่นะครับ เอากระต่อ เอาไก่ตัวลูก ดูน้ำลาย เสร็จจากเล่นนะครับเดี๋ยว ก็จะพาไปอาบน้ำนะครับ ดูแซม งายาวมากนะครับ แม่งลูกเต้า ไปแล้วไปแล้ว น่าจะหิวน้ำแล้วนะ ท่านแล้วเลยลูก ขี้หายเหรอวะ ดูอุ้งเท้าอย่างใหญ่เลยนะครับ เร็ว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  ได้ยังได้ยัง ได้ยังได้ยัง ไข่เต้า นี่ครับ เดี๋ยวพาชมบรรยากาศรอบๆซุ้มนะครับผมอากาศก็ค่อนข้างที่จะ เย็นนะครับ แซมเสียงลูกเสียง เสียง เสียง เสียงลูก เสียง เสียงลูก เสียงลูกเสียง โอ้ลายงามมากเลยครับ ทักทายนะครับ เมื่อเช้าให้อ้อยไปแล้วนะครับมัดหนึ่ง ดูเต๋าต่อนะเต๋า ได้ยังอ่ะคุณไทย <laughs> ก็จะเป็นการออกกำลังกายนะครับตอนเช้าปลดปล่อยพลังงานนะครับ เพื่อที่ว่าจะไม่ให้เขาเครียดนะครับผม ก็ออกทุกเช้านะครับ วันละ30 นาทีนะครับผมประมาณนี้เช้าเย็นนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนกนกนกเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย ไปแล้วนกไปแล้ว มาดูกันนะครับว่าจะเสร็จง่ายหรือเปล่านะครับ เร็วลูกเร็ว เต่าโคตรโหดนะครับ โอ้โหฉากหลังได้นะบรรยากาศได้นะผม มาดูเต่ากับพี่แซมว่าใครจะโหดกว่ากันนะครับ ออกกำลังกายยามเช้านะครับผม เต่าได้ยินไหมเต่า ได้ยินควายน้อยจะออกมานะครับ ควายน้อยออกมาก็จะพากันเล่นนะครับทีนี้พากันวิ่งไปวิ่งมาครับ ค่อยเต่าดูไปแล้วไปแล้วโอ้โหเดี๋ยวอาบน้ำให้นะครับ ไปหารอรถเขานะครับ เดี๋ยวผมจะไปเก็บเมลอนนะก็ มีเมลอน ที่เมล็ดร่วงหล่นนะครับทีนี้เขาก็ออกลูกนะครับ ผมพาไปดูเมลอนนะครับ เก็บไปให้ แม่ไพบูลย์นะครับ มี3 ลูกพอดีนะ นี่นะครับผม เมล็ดเขาหล่นนะครับ เดี๋ยวบริเวณนี้ก็จะนี่เคลียร์ทำความสะอาดนะครับเอาปุ๋ยไปใส่ ในแปลงเมลอนนะครับ เดี๋ยวเอาไปให้ ไพบูลย์ลองชิมนะครับ สักหนึ่งลูกก่อนนะครับ เหลือไว้ลูกหนึ่งนะครับ เพื่อให้ลูกเขาใหญ่นะครับนี่ครับเอามาสองลูก ใช่ลูก ใช่ใช่ปะ เอานั่งลูกนั่ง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 เอานั่ง นั่งลงลูกนั่งลง มันขี้ลายแท้ฮะมึง ใช่พูดจะอาบน้ำให้มา พี่มาเห็นงานไหม นะครับ มีคลองน้ำล้อมรอบโรงเรือนก็ดีเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเป็นการป้องกันมด คราบเพลี้ยเข้ามาในโรงเรือนนะครับผม นี่ครับ อ่ะนั่งลงนั่งลงนั่งเอานั่ง นั่งลงนั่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 ง นั่งลงเนี่ยคอยก่อนคอย คอย เดี๋ยวไปให้ไพบูลย์นะครับได้ชิมดู ให้น้องๆช้างได้ชิมดูนะครับ ไป เสียง เอาเสียง เดี๋ยวเสียงเสียง เสียง โอเค นี่นะเมลอนอ่ะเสียง อ่ะ ปุ๊บ ชิมดู ชิมดู เป็นครั้งแรกนะครับ อ๋อ หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้วนะครับ เสียงเสียงเสียง เสียงดังฟังชัด หมดแล้วนะครับเดี๋ยวปลูกนะครับกำลังเริ่มปลูกนะครับ ให้กินใหม่นะครับ